เปิดอันดับโลกล่าสุด วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย หลังแพ้เช็กเกีย ในศึก วี เอ็น แอล สองพันยี่สิบห้า สัปดาห์ สอง นัด สาม วันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน หกแปด อันดับโลกล่าสุด ตบลูกยางสาววอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย ภายใต้การนำทีมโค้ชออต เกียรติพงษ์รัชตะเกรียงไกร หลังจากที่แพ้เช็กเกีย ศูนย์ต่อสาม เซต ด้วยคะแนน สิบแปดต่อยี่สิบห้า สิบหกต่อยี่สิบห้า สามสิบต่อสามสิบสอง ในศึกวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นส์ลีก สองพันยี่สิบห้า สัปดาห์ สอง นัด สาม ที่เพิ่งจบลงไป ทั้งนี้ก่อนเกม ตบลูกยางสาววอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย อยู่อันดับที่ สิบสี่ ของโลก มี หนึ่งร้อยแปดสิบแปดจุดหนึ่งศูนย์ คะแนน ซึ่งหลังจากที่ตบสาวไทยแพ้เช็กเกีย ทำให้หล่นลงมารั้งอันดับ สิบแปด ของโลก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดจุดเก้าหก คะแนน ในขณะที่สาธารณรัฐเช็ก คะแนนสะสมเพิ่มขึ้นเป็น สองร้อยสิบสองจุดสามสอง ยังคงรั้งอันดับ สิบสาม ของโลกเช่นเดิม สำหรับตบลูกยางสาววอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย จะลงสนามในศึกวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นส์ลีก สองพันยี่สิบห้า สัปดาห์ สอง นัด สี่ ด้วยการพบกับวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติบัลแกเรีย ในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบสอง นาฬิกาตามเวลาประเทศไทย